คุณชอบไปออกรายการกับด็อกเตอร์ทางกฎหมายคนหนึ่งใส่แว่นหน้าตาตี๋ๆ ก็ปรากฏไปแสดงความคิดเห็นทางบ้านการบ้านการเมืองปรากฏว่าด็อกเตอร์คนนี้บอกว่าอะไรเนี่ย นะ พรรคการเมืองหรือนักการเมืองไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องไปสนใจประชาชนประชาชนจะด่ายังไงก็ช่าง ขอให้เราทำในสิ่งที่ถูกต้องก็พอแล้ว นะประชาชนจะด่าก็ด่าไป นะครับนะประชาชนไม่ได้ถูกทุกอย่างไอ้ด็อกเตอร์คนหนึ่งมันพูดนะ ผมก็ไม่รู้ว่า เรียนจบด็อกเตอร์มาขนาดเนี้ยมันก็น่าจะต้องมีอุดมการณ์ทางการเมืองความรู้ คุณอาจจะมีแต่ว่าอุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ยคุณมีหรือเปล่า นะ ปากคุณก็บอกอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยคุณไปออกรายการถกไม่เถียงคุณบอกว่าอะไรนะ นะพรรคการเมืองหรือนักการเมืองไม่จำเป็นต้องฟังประชาชนเสมอไปประชาชนด่าก็ไม่ต้องไปสนใจเอ้า ประชาชนเลือกคุณมาคุณไม่ทำตามเจตนารมณ์ที่หาเสียงไว้ประชาชนด่าคุณบอกไม่ต้องสนใจผมว่า คุณช่อไม่ไปรับกินกาแฟกับเขาเนี่ยถูกต้องเลยครับ นะ คุณคุณคุณช่อก็บอกว่าไม่กินกาแฟกับมันถูกต้องแล้วคนแบบนี้เขาเรียกว่าคนที่ไม่มีอุดมการณ์ในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ใช่หรือไม่ เป็นถึงด็อกเตอร์ นะความรู้มีแต่อุดมการณ์ไม่มี นะ สอน มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบอบประชาธิปไตยผู้แทนราษฎรพรรคการเมืองมาจากประชาชน ถ้าไม่ทำตามเสียงประชาชนประชาชนด่านะพวกมึงบอกว่าอะไรไม่ต้องไปสนประชาชนด่า ไม่ต้องสนใจบ้าหรือเปล่า ก็เรามาจากประชาชน ประชาชนเลือกเรามาเพราะเราไปหาเสียงไว้เราก็ต้องทำตามใจประชาชนใช่ไหม เอ๊ะพูดไปพูดมาเนี่ยมันคล้ายๆพรรคเพื่อไทยแล้วทำไมทำมาจะไปเข้าข้างพรรคเพื่อไทยไปแล้วหาเสียงไว้ก็ไม่จำเป็นต้องทำตามนั้น นะขอให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อประเทศชาติก็พอแล้วคือไอ้ด็อกเตอร์คนนี้เขาพูดทำนองเนี้ยผมไม่เห็นด้วย นะสิ่งที่เราหาเสียงไว้เราก็ต้องทำตามนั้น นะเพราะสิ่งที่เราหาเสียงมันก็ต้องสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายถ้าสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายมึงจะไปหาเสียงกับประชาชนทำไมจริงไหมครับพี่น้อง นะ เพราะฉะนั้นถ้าประชาชนเขาด่าเราก็ต้องหยุด เพราะเรามาจากประชาชนเราคือผู้แทนราษฎร นะเพราะฉะนั้นผมดูแลด็อกเตอร์คนนี้ท่าทางจะไม่ไหวแล้ว อุดมการณ์ทางการเมืองระบอบประชาธิปไตยแม่งชักเพี้ยนไปแล้ว ถ้าประชาชนด่าก็แสดงว่า มันไม่ใช่ ความประสงค์ของประชาชนที่เขาเลือกพวกมึงมานะเพราะว่าพรรคการเมืองนักการเมืองมึงหาเสียงไว้ ว่ามึงจะปิดสวิตช์สวมึงจะปิดสวิตช์สามป มึงจะแก้รัฐธรรมนูญ นะมึงจะทำนั่นทำนี่มึงก็ต้องเอาตามนั้น นะเพราะว่าถ้าเกิดมึงหาเสียงอย่างเพื่อหลอกล่อเพื่อให้ได้คะแนนเสียงมา แล้วสุดท้ายแล้วมึงก็ไปหักหลังประชาชนแบบนี้เขาเรียกว่านักการเมือง call center รู้จัก call center ไหมโทรมาก็หลอกนั่นหลอกนี่ นะประชาชนหลงเชื่อก็โอนเงินโอนทองให้มันไปเรียกว่า call center คือมึงกลายเป็นมิจฉาชีพไปแล้ว นะแบบนี้เขาไม่เรียกว่าพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์เรียกว่าพรรคการเมืองมิจฉาชีพ นะเรียกว่าพรรคการเมืองมิจฉาชีพจริงไหมครับพี่น้องถ้าจริงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันแสดงความคิดเห็นเพราะฉะนั้นด็อกเตอร์เดี๋ยวนี้ ผมว่านะ อุดมการณ์แม่งเพี้ยนหมดแล้ว พูดไปพูดมาแม่งจะไปเข้าพรรคเพื่อไทยไปเห็นด้วยกับรัฐบาลลุงตู่ลุงป้อมไปหมดแล้วสุดท้ายแล้วธาตุแท้พวกมึงก็ออกมาแล้วใช่หรือไม่ นะมึงเพี้ยนกันไปหมด มึงหาเสียงมาเคยรับปากประชาชนประชาชนหลงเชื่อเลือกมึงมาพอสักพักมึงบอกว่าประชาชนด่าก็ช่างแม่ง ช่างแม่งประชาชนด่าขอให้เราทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะก็พอแล้ว มันจะถูกต้องยังไงอะนะก็มึงหาเสียงไว้มึงจะอยู่ฝั่งประชาธิปไตยสักพักหนึ่งมึงกลายเป็นนั่งร้าน ให้กับเผด็จการหรือมึงกลายเป็นพายเรือให้โจร อย่างเงี้ย นะอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ความประสงค์ของประชาชนถ้าเขารู้ว่ามึงจะเป็นคน นะโกหกตอแหลแบบนี้เขาจะเลือกมึงมาหรือ เพราะฉะนั้นไอ้พวกด็อกเตอร์เหล่านี้เนี่ยเราก็อย่าไปฟังแม่ง เพราะความรู้มึงก็มี นะแต่อุดมการณ์มึงมีหรือไม่ นะพอมึงออกรายการบ่อยๆไปช่องนั้นช่องนี้มึงเริ่มดังแล้วแรกๆมึงก็ดีอ่ะพอสักพักหนึ่งมึงก็เพี้ยนไปทางเพื่อไทยแล้ว มึงก็เพี้ยนไปทางลุงตู่ลุงป้อมไปแล้วเฮ้ยอยากจะให้เขาจัดตั้งรัฐบาล นะให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลเลยนะเอาก้าวไกลยกมือให้ นะพรรคเพื่อไทยไปเลยสวไม่จำเป็น นะปิดสวิตช์สวไอ้แบบนี้ไม่ใช่ปิดสวิตช์สวหรอกนะ นะปิดสวิตช์ก้าวไกลแล้วมันก็ทำให้พรรคเพื่อไทยก็ไปจับมือกับอ่า พรรคร่างทรงเผด็จการนะครับแล้วก็สืบทอดอำนาจกันต่อไปมันก็ไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่เราไปหาเสียงกันมานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าบางครั้งไอ้พวกด็อกเตอร์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ต่างๆที่มั่งสอนวิชารัฐศาสตร์เดินสายออกทีวีช่องนั้นช่องนั้นพวกมึงจริงๆแล้วเนี่ย มึงมีอุดมการณ์ทางการเมืองกันบ้างไหมอาจารย์พวกเนี้ย กูก็สงสัยเหมือนกันนะ นะไอ้พวกที่ไปออกออกออกทีวีทั้งหลายแรกๆมึงก็ดูแล้วเออเฮ้ยดูเป็นประชาธิปไตยหลังหลังๆนี่มึงเป็นไงไม่รู้ใครโทรศัพท์หามึงหรือเปล่า หรือว่าเขาได้เสนอแต่งตั้งว่าพวกมึงจะได้เป็นรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีหรือได้เงินได้ทองอะไรกันบ้างไหมทำไมช่วงหลังๆนี่สันดานมึงเริ่มเปลี่ยนหางมึงเริ่มโผล่ ก็ฝากไปยังไอ้ด็อกเตอร์ต่างๆทั้งหลายอะที่มึงเวลาให้ให้ความความรู้วิเคราะห์ทางการเมืองเนี่ย ผมว่ามึงต้องมีอุดมการณ์นะมึงไม่ใช่แต่มีแต่ความรู้อย่างเดียว นะ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับก็หวังว่าพี่น้องประชาชนคงจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่ ผมได้ ให้ความรู้นะครับนะเรื่องการบ้านการเมืองเนี่ยเราต้องรู้ทันนักการเมืองนะ นะ นักการเมืองชั่ว นะนักการเมืองโกงนักการเมืองมีเล่ห์เหลี่ยมเราต้อง ต้องอ่านให้ขาด ไม่ใช่เลือกตั้งไว้แล้วมึงรับปากอย่างถึงเวลามึงทำอีกอย่างแสดงว่ามึงก็โกหกประชาชนหักหลังประชาชนใช่หรือไม่ ไม่มีใครก็เอามึงหรอกผมมาจังหวัดตราดได้ได้มีโอกาสคุยกับนักการเมืองเยอะแยะ มากมายอันนี้ก็เรียนให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าการที่ผมเดินทางมาที่จังหวัดตราดเนี่ยได้คุยกับนายกอบจนายกเทศมนตรีผู้สมัครสสหลายพรรค นะแม้กระทั่งผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยก็คุยกัน นะอันนี้ก็เรียนเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ นะได้ทราบว่าประชาชนเนี่ยเขารับไม่ได้ นะรับไม่ได้นะครับกับการหาเสียงที่เป็นการหลอกลวงประชาชน พอถึงเวลาแล้วก็ ไม่รักษาคำพูดเนี่ยเขาเขารับไม่ได้อันนี้ผมเรียนให้ทราบเลยนะครับ
พอถึงเวลาแล้วก็
นะครับ เนี่ยเป็นการบิดเบือนเป็นอ่าเป็นการแหกตาประชาชนประชาชนก็รับไม่ได้ครับ นะอืม นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการหาอะไรที่ออกทีวีทั้งหลายเนี่ย <coughs> แรกๆมึงก็ดี พอตอนหลังมึงรู้แล้วเพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาลมึงรีบ มึงรีบแสดงความคิดเห็นเชียร์เขาเลย นะก้าวไกลยกให้มือเข้าไปเลยยกมือไปเลย ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องสนใจประชาชนด่าแล้วเขาอยากด่าก็ด่าไปไอ้ชิบหายมึงพูดงั้นได้ไง นะ นะมึงแดกเงินแดกทองไปหรือเปล่าทำไมมึงมึงพูดแบบนั้น นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องคงเส้นคงวาผมเองนี่ก็จบเนติบัณฑิต สูงสุดทางกฎหมายแล้ว นะทำหาอะไรต้องยึดหลักฐานหลักกติกามารยาทอันนี้ก็ฝากไว้นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนก็เล่าแต่ละประเด็นไปนะครับ